สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีกะฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้ะกะบ่เว้าหลายยายห่างจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าแอดโนดีจ้าว่าซั่นรูดล่างงวดที่แล้วเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่าให้รูดหาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าให้รูดหาแล้วก็ให้59ว่าซั่นออก95เนาะจ้ามาเบิ่งงวดนี้ว่าแอดโนดีเพิ่นให้หยังมาเนาะจ้าเนาะ16พฤศจิกาว่าซั่นแอดโนดีเพิ่นว่าเนาะรูดล่างพี่น้องรูด4ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าฟันตัวเดียวเน้นๆ49ว่าซั่นผู้ใดติดตามแนวทางของแอดโนดีก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมาเร็วอย่าลืมจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้ร้อยบนระยะสั้นของแอด19จ้างวดที่แล้วร้อยบนระยะสั้นแอด19ให้0จ้าพี่น้องออก037เนาะจ้าเนาะเข้าหลักร้อยตรงๆมาเบิ่งงวดนี้จ้าว่าแอด19ให้หลักร้อยหยังมาเนาะจ้าเนาะ หลักร้อยแอด19ว่าซั่นจ้างวดนี้ให้6มาจ้าพี่น้องกะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเพิ่นกะ ให้หลักร้อยเขาบ่ทันได้ลดเนาะจ้าจากแนวทางหลักร้อยของแอด19เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของแอดประหัตเนาะจ้างวดที่แล้วแอดประหัตให้5เนาะจ้ะมาบนก็ได้มาล่างก็ได้วิ่งตัวเดียวของแอดพหัสเนาะจ้ะพี่น้องงวดที่แล้วให้5ออกข้างล่างเนาะจ้ะออก95ว่าซั่นจ้ะงวดนี้แอดพหัสบอกว่าให้7จ้ะพี่น้อง7มาบ่บนกับล่างเนาะจ้ะเนาะผู้ใดติดตามแนวทางของแอดพหัสอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าแลนล่างตัวเดียวว่าซั่นจ้ะพี่น้องงวดที่แล้วให้9จ้ะพี่น้องออก95ว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่างวดนี้ให้2เนาะจ้ะกะพิจารณาเป็นแนวทางได้จากแนวทางล่างตัวเดียวว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่า ต่อไปแล้วจ้าอันนี้ยายไพศรีจะเอาลงให้ทุกงวดเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วยายไพศรีบอกว่า8กับ9มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้าบ่บนกับล่างออก ล่างเนาะจ้าพี่น้องออก95หลัก10ล่างงวดนี้7กับ8ว่าซั่นจ้าพี่น้องมาตัวใดตัวหนึ่งแต่ยายไพศรีมัก8ล่างจ้าพี่น้องงวดนี้ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่า2ตัวมาบนก็ได้มาล่างก็ได้ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเว้าไทยพร้อมพี่น้อง งวดที่แล้วออก95ล่างเนาะจ้ะงวดนี้มาเบิ่งจ้าพี่น้องว่า 16 พฤศจิกา เพิ่นให้หยังมาแน่เนาะจ้าเนาะ 16 พฤศจิกาว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าสองตัว 10 29 38 47 56 20 11 39 48 57 กับ 66 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่ามาบนก็ได้ มาล่างก็ได้ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าสูตรนี้วิ่งเดินดีว่าซั่นพี่น้อง งวดที่แล้วให้ 7 กับ 8 ออก 7 ข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้อง ออก 37 ว่าซั่นจ้า งวดนี้ 0 กับ 1 ว่าซั่น มาตัวใดตัวหนึ่งจากแนวทางสูตรนี้เดินดีจ้า ต่อไปเลยจ้า ดับอาจารย์ชนะพลเนาะจ้า งวดที่แล้วดับ 5 หลุดจ้า ดับ 5 ล่างอาจารย์ชนะพลหลุดเนาะจ้า คันผู้ใดมัก ยายไพศรีก็สิมักเว้าประจำว่า คันเฮามักอย่าหลุดอย่าดับว่าซั่นจ้าพี่น้อง คันเฮามักอย่าดับ เลขดับบ่มีในกองสลาก แต่ว่าเขาเจ้ามาเป็นแนวทางเนาะจ้าพี่น้อง มาเบิ่งงวดนี้จ้าว่าอาจารย์ชนะพลเพิ่นให้ดับหยังมา ให้ดับ 2 ล่างว่าซั่นจ้า แต่ว่างวดนี้ยายไพศรีให้ดับ 5 ล่าง เลขดับยายไพศรีก็คือดับ 5 ล่างเนาะจ้าพี่น้อง งวดนี้ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่แนวทางของแอดสุยเนาะจ้าพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นให้เข้าเนาะจ้าเนาะ ให้ 37 เข้าตรงๆ เลยเนาะจ้า มาเบิ่งงวดนี้ว่าแอดสุยเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าพี่น้อง งวดนี้ 16 พฤศจิกาว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นว่า เพิ่นก็ให้มา 13 18 19 38 39 กับ 89 ว่าซั่นจ้า ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ จากแนวทางของแอดสุยเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า บนตัวเดียวว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นว่าของแอดหนุ่มเนาะจ้า บนตัวเดียวว่าซั่น งวดที่แล้วเพิ่นให้ 5 บน แต่ว่าออกไปออกล่างเนาะจ้า งวดนี้แอดหนุ่มมาบนตัวเดียวก็คือ 6 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางบนตัวเดียวแอดหนุ่มเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าเด่นล่างว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วให้ 59 เนาะจ้าพี่น้อง ออก 95 มาเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าเนาะ เพิ่นบอกว่าล่างว่าซั่นจ้า ตัวเน้นก็คือ 69 49 62 65 45 กับ 43 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าดับแอดเคอีว่าซั่นจ้า เพิ่นว่างวดนี้ดับ 5 บนเนาะจ้า งวดที่แล้วดับ 8 เอาอยู่เนาะจ้า ส่วนดับล่างงวดที่แล้วดับล่าง 0 เนาะจ้า เอาอยู่จ้า ออก 95 งวดนี้ดับ 7 ล่างว่าซั่นจ้า กะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เลขวิ่งฟ้าใหม่ว่าซั่น งวดที่แล้วเลขวิ่งเพิ่นเข้า ส่วนมากเลขวิ่งฟ้าใหม่เพิ่นจะเข้าเนาะจ้า ข้างล่างเข้าทุกงวดเลยเนาะจ้า แต่ว่าจับสามตัว จับสองตัวเพิ่นก็บ่ค่อยเข้าปานใด แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นการันตีได้เลยเนาะจ้า กะฟ้าใหม่งวดที่แล้วให้ 5 ล่างเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าตัวจับให้บ่ออก ออก 95 เนาะจ้ะ มาเบิ่งงวดนี้ว่าฟ้าใหม่เพิ่นให้อิหยังมาเนาะจ้ะ งวดนี้แนวทางของเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง ฟ้าใหม่ว่าซั่น วิ่งล่างตัวเดียวแขนๆ ก็คือ 4 ว่าซั่นเนาะจ้ะพี่น้อง ผู้ใดได้ดีก็เอามาใส่ 4 ได้เนาะจ้ะ แล้วก็สองตัวก็ 04 กับ 34 เน้น 34 จ้ะพี่น้อง งวดนี้ให้มาสองคู่ มักกะจวดจาดฟาดบึ้มลอตเตอรี่ไว้เลยเนาะจ้ะพี่น้อง เด่นล่าง 4 ตัวเดียวว่าซั่นจ้ะ เพิ่นว่าเน้นสุดก็คือ 34 เนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เลขปฏิทินของแอดเจมว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 16 พฤศจิกาเนาะจ้าพี่น้อง 4520 มาตัวใดตัวหนึ่ง ส่วนมากจะเป็นข้างล่างเนาะจ้า จากแนวทางปฏิทินของแอดเจมเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าเด่นบนมาโตว่าซั่นจ้า งวดที่แล้ว 789 ว่าซั่น เข้า 7 เนาะจ้าพี่น้อง ออก 37 เนาะจ้า มาเบิ่งงวดนี้ว่าเด่นบนเพิ่นให้หยังมาเนาะจ้าเนาะ เด่นบนว่าซั่น งวดนี้ 16 พฤศจิกาว่าซั่น 456 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าบ่ต้องลีลา ตามต่อเลย จัดลงให้เลยวันที่ 2 ว่าซั่นจ้า 456 ข้างเทิงมาตัวใดตัวหนึ่งจากแนวทางของหนุ่มขอนแก่นหรือว่านขก เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า เอาตัวนี้บาดจ้า เลขประมูลงวดที่แล้ว 7 กับ 9 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าบ่บนกะล่าง เข้าบน 7 เข้าล่าง 9 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ มาเบิ่งงวดนี้จ้าว่าเลขประมูลหนุ่มขอนแก่นให้หยังมาเนาะจ้าเนาะ เลขประมูลหนุ่มขอนแก่นเพิ่นบอกว่า 16 พฤศจิกาว่าซั่น เลขประมูล 5 กับ 4 มาตัวใดตัวหนึ่ง บ่บนกะล่างว่าซั่นจ้าพี่น้อง กะคันมักกะจวดจาดฟาดบึ้มได้เนาะจ้าเนาะ จากแนวทาง นขก หรือว่าหนุ่มขอนแก่นเนาะจ้า จ้า ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง กะขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคน ยายไพศรีกะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอขอบคุณเอฟซีสุผู้สุคนเนาะจ้า ที่ได้เข้ามากดติดตามกดถูกใจและเข้ามาดู กะขอให้เฮงๆ รวยเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า